โอ้ทุกคนนะครับไดโนเสาร์เท่มากเลยครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็น สีแดงแดงเลยนะครับ นี่ข้างหลัง เป็นสีแดงเลยนะครับ นี่อ้าปากได้ได้ได้เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ นี่น่ารักมากเลยนะครับคล้ายๆกับปอมบ้านเราเลยครับนี่ นะครับแขนก็จะตะมุตะมิมากนะครับ มีแค่นี้นะครับ แขนนี่นะครับ ตัวนี้ก็ อืมคล้ายๆนกนะครับนี่นะครับคล้ายๆนกบ้านเราเลยนะครับนี่ นะครับแขนก็จะเป็นไดโนเสาร์แล้วแหละนะครับ จะไม่มีปีกนะครับ แต่ว่าขนเนี่ยคล้ายนกมากเลยนะครับ ทุกคนนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีที่สแกนตรงนี้นะครับ ทุกคนนะครับ สแกนแอปอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ นี่ข้างหลังก็จะบอกวิธีเล่นด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ นี่ที่สแกนก็อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนโอ้เท่มากเลยครับ นี่ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ นี่ตรงนี้ก็สไปโนนะครับ ทุกคนนี่ นี่เหมือนเดิมครับ นี่อ้าปากได้อะไรได้นะครับ นี่ โอ้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ อินโดมินิมัสนะครับ อินโดมินิ อินโดนิมัสนะครับ <laughs> ขอโทษนะครับนะอ่านไม่ค่อยออกนะครับ เล็กนะครับเดี๋ยวนี้อินโดมินัสเล็กนะครับ โอ้อ่านถูกแล้วนะครับทุกคนนี่นี่เท่มากเลยครับนี่ นะครับ นี่ นะครับ นี่ตรงนี้ก็ นะครับ อันนี้อ่านถูกแน่นอนครับอินโดแรปเตอร์นะครับ นี่ กดตรงไหนเออโอ้กดตรงนี้นะครับทุกคนนี่กดตรงนี้นะครับ นี่ครับ กดตรงนี้ก็จะมีเสียงออกมานะครับ ทุกคน นี่น่ารักมากๆเลย นี่ครับตัวนี้ก็น่ารักตะมุตะมิมากอ่ามากเลยครับนี่ คล้ายๆกับกระปอมบ้านเราเหมือนเลยนะครับ นี่เหมือนจริงเลยครับนี่โอ้อ้าปากได้ด้วยนะครับทุกคนนี่ น่ารักมากเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะมีนี่ครับไดโนเสาร์สองตัวนะครับ เหมือนจะต่อสู้กันนะครับ นี่ก็ sniper หรือว่าปืน เอ่อไอ้นี่หรือเปล่านะครับ ไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ยก็จะมีพระเอกให้ตัวหนึ่งนะครับ นี่ นี่ตัวนี้อย่างอย่างเท่เลยนะครับ นี่กดตรงนี้มันก็จะกระพือหูกระพือปีกได้นะครับ แล้วก็อ้าปากได้นะครับ ทุกคนนี่เท่มากเลย มีสองตัวนะครับ ทุกคนนี่ นะครับ นี่ตรงนี้ก็นะครับ นี่ นะครับกดตรงนี้มันก็จะพองกหัวได้นะครับ นี่ น่าจะนี่ได้นะครับ นี่ แล้วก็มีที่ใส่ ที่นี่ให้ด้วยนะครับ ทุกคนนี่ เยอะมากนะครับไดโนเสาร์นะครับนี่ ตรงนี้ก็กดกดตรงนี้นะครับนะครับ กดตรงนี้ก็จะอ้าปากได้นะครับ ทุกคนนี่นะครับ เยอะมากเลยนี่ นี่กดตรงนี้ก็จะมีเสียงนะครับ ทุกคน นี่ นี่ตรงนี้ก็เหมือนกับปอมบ้านเราเลยครับ ทุกคนอ้าปากไม่ได้ครับตัวนี้นะครับ นี่ เอาไว้โชว์อย่างเดียวนะครับ นี่ ตรงนี้ก็กระพือปีกได้นะครับ ทุกคนนี่ นี่ที่เห็นนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ นี่ นี่ อ้าปากได้นะครับ ทุกคนนี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้นี่เนาะนี่ โมซาซอรัสนะครับ นี่ทุกคนนี่ ตัวตรงนี้ก็จะอ้าปากได้เหมือนกันครับ ทุกคน เยอะมากเลยครับทุกคนนี่ ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่โอ้ยเท่มากเลยนะครับนี่ มีเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เท่มากเสือเขี้ยวดาบนะครับ ทุกคนนี่ นะครับ นี่ กดตรงหางนะครับ มันก็จะอ้าปากได้นะครับ นี่ ตรงนี้ไม่มีที่กดนะครับ มีแต่นี่ครับ ปีกสามารถพับได้นะครับ ทุกคน นี่กดตรงนี้นะครับ ก็จะร้องนะครับ ทุกคน สีส้มอย่างเท่มากเลยนะครับทุกคนนี่ ตัวนี้อยู่ในกล่องเลยนะครับ ทุกคนนี่ โอ้โหใหญ่มากเลยครับ ทุกคนนี่ อ่านไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมอ่านผิด เดี๋ยวจะกลัวดราม่าอีกนะครับ นี่มีสองตัวนะครับ ทุกคนเซตนี้นะครับ โอ้นะครับ ตัวนี้อยู่ในกล่องเลยนะครับ ทุกคน ตัวนี้เหมือนจะเป็นพันธุ์แบบเหมือนนกบ้านเราเลยครับ เหมือนนกเลยครับ ทุกคน นี่สีเหลืองสีขาวสีส้มสีแดงมีหมดนะครับ นี่โอ้ตัวนี้น่ารักมากเลยครับ อยู่ในกล่องนะครับ ทุกคนนี่ เยอะมากเลยครับเออนี่โซนเป็นโซนไดโนเสาร์หมดเลยครับ นี่โอ้ตัวนี้มีกรงเล็บเล็บเหมือนวูบูรีเลยครับนี่ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมี นะครับ หัวไปเป็นเหมือนแบบกระปะนะครับ ตัวนี้ นี่กรงเล็บเหมือนวูบูรีเลยครับ ตรงนี้นะครับโอ้นี่ตรงนี้จะเป็นสีส้มนะครับ ทุกคนนี่ สีส้มสีอะไรต่างๆนะครับ เท่มากเลยนะครับ นี่ นะครับส่วนนี้ก็จะเป็น Minecraft นะครับ นี่ นะครับ Utahraptor นะครับ ทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เยอะมากเลยครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ จะเป็น Minecraft นะครับ หมูในตำนานนะครับ ทุกคนนี่ หรือเปล่านะครับ นี่ นี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับ โอ้นี่นะครับ นี่ จะเป็นการ์ดนะครับ ทุกคนนี่ นะครับ ในจักรวาล Jurassic World Rebirth นะครับ ทุกคนนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นอุลตร้าแมนนะครับ ทุกคนนี่ปีศงปีศาจต่างๆนะครับ นี่ ตัวนี้อย่างเท่นะครับ ทุกคนนี่ มีทุกสีเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนดอกไม้นะครับ ดอกไม้แล้วก็แขนก็สามารถขยับได้นะครับ ทุกคนนี่ นี่อุลตร้ามงอุลตร้าแมนเยอะมากเลยครับ ทุกคนนี่โซนนี้นะครับ นี่ โปเกมอนโปเกมอนนะครับ มีหมดนะครับ ทุกคนนี่นะครับ นี่ ตัวเล็กๆนะครับ นี่ โอ้ดูคตินะครับ ทุกคนนี่มอไซค์นะครับ นี่ จะเป็นโมเดลของเล่นนะครับ ทุกคนตัวนี้นะครับ นี่ นี่ตัวเป็ดก็มีนะครับ นี่ นี่น่ารักมากเลย นะครับ นี่เวสบงเวสบ้านะครับ นี่โอ้นี่สัตว์โลกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ สิงสาราสัตว์ก็จะมารวมกันตรงนี้แหละครับหมดนะครับ <coughs> นะครับ นี่ โอ้ตัวนี้มังกรนะครับ นี่ สีแดงนะครับ มีจอยให้เล่นด้วยนะครับ นี่ กดตรงนี้นะครับ มีจงมีจอยให้เล่นด้วยนะครับ นี่เท่มากนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนสัตว์นะครับ ต่างๆนะครับ นี่ ตัวนี้อยู่ประเทศอะไรเอ่ยนะครับ ไม่บอกนะครับ ตัวนี้ ครับก็จะมี meerkat แมวน้ำลิงนะครับ แล้วก็วีเวอร์นะครับนี่ นะครับ นี่ตัวนี้โซนยุโรปนะครับนี่โซนยุโรปมีหลายตัวมากนะครับนี่ นะครับจะมีม้ามีเป็ดมีไก่อะไรต่างๆนานานะครับ นี่นะครับโอ้ม้าลายนะครับ มาเป็นถุงเลยครับทุกคนนี่ ตัวนี้จะเป็นมังกรนะครับ ทุกคนนี่รวมมังกร ต่างๆ นานานะครับ นี่ เสือโคร่งนะครับ นี่โอ้โห มาเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน ยูนิคอร์นนะครับ ว่ามันอยู่ตรงนี้ได้ไงนะครับยูนิคอร์นนะครับ มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะจัดให้อ๋อมันขาดนะครับ ทุกคนอ่าขอโทษ นี่ยูนิคอร์นนะครับ นี่ ปีกเหมือนนกเลยนะครับ นี่ แมลงมุมนะครับ ทุกคน อ่าครับ เสือนะครับ ทุกคน